ตอนนี้ OWL SHOP มีเว็บแล้วนะทุกคน แต่ก่อนอื่นก็ต้องเข้าสู่ระบบ หรือว่าใครที่ยังไม่เคยใช้ก็ให้สมัครสมาชิก แล้วก็รีบใส่ทันที ใส่รหัสผ่านของตัวเอง ใส่ไป แล้วก็ใส่รหัสผ่าน และถ้าคุณเคยใช้แล้ว เข้าสู่ระบบพอเข้าสู่ระบบสำเร็จ สามารถไปหาได้รหัสปกติ เติมเกม เติม Robux แบบ Robux gift card ก็มี แต่ว่าตอนนี้เขายังอยู่ในระหว่างการปรับปรุง และยังมีรับฟาร์ม แต่ก่อนอื่นก็ให้ดู สอนทำเมลแดง เพราะถ้าไม่ทำมันก็จะเกิดอะไรขึ้น ก็มีโอกาสที่เราจะโดนแบน ก็รีบใส่ซะอีเมล แถมยังมีอีกอื่นๆอีกมากมาย สามารถมาดูได้เลยนะทุกคน
คุณกำลังตามหาร้านรับฟาร์ม Blox fruit และการกดสุ่มผลถาวรใช่ไหม งั้นต้องนี่เลย OWL SHOP ร้านรับฟาร์ม Blox fruit รับฟาร์ม Anime Fighter และอื่นๆอีกมากมาย และยังมีการกดสุ่มผลถาวรใน map อีกอื่นอีกมากมาย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิป
ดีเลยนะทุกคน OWL SHOP มีกิจกรรมมาใหม่ ฉลองวันคริสต์มาส กติกาง่ายๆ คือกดไลค์เพจติดกดติดตามเพจ แชร์โพสต์สามโพสต์ในกลุ่มต่างๆ เช่น B Blox Fruit King Legacy หรืออย่างอื่น แล้วก็เมนเลขพร้อมหลักฐาน หนึ่งถึงหนึ่งพัน สองรางวัลเท่านั้น แจกวันที่ สามสิบ เดือนธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด อย่าลืมไปกดกันนะทุกคน
การผจญภัยยังต้องไปต่อ วันนี้มาเจอกับน้องบอมบี้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งวันนี้เราจะย้ายเกาะ แล้วเราก็จะสามารถทำขาดำ วี สอง ได้ แต่เราจะใช้ part หน้า เพราะตอนนี้เงินเราก็ยังไม่พอ แถม mastery เราก็ยังเหลืออีกนิดน้อย แล้วคลิปนี้จะเป็นยังไงไปดูกัน ก่อนอื่นก็ต้องมุ่งหน้าไปที่เกาะหัวกะโหลก ของลุง เอ่อ เอ่อ ข้างบ้าน ไม่ไม่ไม่ แล้วเราก็คุยกับ เอฟ ซี สักหน่อย แต่เขาก็ไม่สามารถพิมพ์ภาษาไทยได้ ก็พิมพ์ได้แหละนะ แต่เขาก็แค่ไม่ได้เอาอีโมจิมาใส่หรืออะไร เขาเลยคุยกับเป็นภาษาอังกฤษกับน้องบอมบี้ และน้องบอมบี้ก็เข้าใจด้วย แล้วก็มาถึงเกาะหัวกะโหลกกันแล้ว หัวกะโหลกควายตัวหนึ่ง ซึ่งมันตัวใหญ่มาก แล้วก็รีบกระโดดขึ้นมา set spawn point มันจะได้ไม่เป็นเหมือนตอนนั้น แล้วเราก็คิดว่าอยากจะเปลี่ยนชุดอยู่พอดี แต่ก็เอาใส่ชุดนี้ก่อนละกัน มาฟาร์มก่อน แล้วก็รีบรับ quest แล้วก็ไปตีมอนทันที ซึ่งมอนมันอยู่ด้านบนหรือเปล่า อ้าวลืม มันชื่อว่าซีโซเดอร์ น่าจะอยู่ด้านล่างนะ แล้วก็พูดถึงแล้วก็ต้องอยู่ด้านล่างแน่นอน เพราะว่า sea แปลว่าทะเล มันจะต้องอยู่ขอบทะเล ซึ่งไอ้พวกนี้แน่อยู่แล้วว่ามันต้องใช้กังฟูแน่นอน หมัดกังฟู ยังไงล่ะ กังฟูน้ำ ซึ่งมันก็จะมี skill หนึ่งที่น้องบอมบี้โคตรเกลียดเลย แล้วก็ตัดมาเลเวลหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วก็มาเห็น เอฟ ซี โชว์สักนิดโชว์สักหน่อย เพราะเขาเป็นคนดี แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามกันมาถึง สามพันเก้าร้อยหกสิบ Subscribe กันแล้ว ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน แล้วเราก็ได้กระโดดไป เพราะว่าตอนนี้โรงงานมันเกิดเฉยเลย รีบกระโดดไป แต่ไม่รู้ว่ามันจะทันหรือเปล่า รีบกระโดด go แล้วมันก็เปิดทันที แต่น้องบ๊อบบี้ก็ไม่รู้จะไปทันไหม รีบกระโดด ตอนนี้แล้วก็กระโดดมาถึงเกาะต้นไม้แล้วเลยนิดนึง นิดนึงเท่านั้น หวังว่าเขาจะไม่ได้ตีกันไวอะไรขนาดนั้น แต่ก็รู้แหละเขาไม่ได้ตีกันไวอะไรขนาดนั้นหรอก เพราะถ้าตีไวเกินมันก็ไม่ใช่ แล้วก็รีบมาอะไร เอ้ย แอลี เอ้ย แอไลนะถูกแล้ว แล้วก็รีบเปิด skill เข้าไป แต่ด้วยเลือดที่ max ของน้องบับบี้แล้วก็คงจะไม่มีใครสามารถเตะต่อยอะไรน้องบับบี้ได้แล้วละสิ รีบฆ่ามัน ซึ่งมันมีคนใช้ผลไม้มังกร เอ้ย ผลไม้ปีศาจมังกรยังไงล่ะ รีบเตะรีบต่อยมัน ด้วยสิ่งที่เรามีทุกอย่างกับ เอฟ ซี บางคน แล้วก็รีบเตะกันเลย วันนี้มันต้องตาย แล้วก็รีบเตะเตะต่อยเตะ เอ้ย มีคนใช้ผลน้ำแข็งด้วย โคตรเท่เลย อนาคตก็คิดไว้ว่าจะทำผลน้ำแข็งตื่น แต่เขาก็มีแค่ผลน้ำแข็งธรรมดาไม่ได้มีผลน้ำแข็งตื่น และตอนนี้มันก็ใกล้จะตายแล้วโรงงาน ตีด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตานี่มันโคตรง่ายเลย สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้อะไรมาจากโรงงาน รีบเข้าไปดูที่คาเฟ่แล้ว แล้วก็รีบวิ่งเข้าไป แต่กลับไม่เจออะไรเฉยเลย เขาหายไปแล้ว หรือว่าเขาเอาไปเก็บแล้ว เออ ไม่รู้สิ เขาหายไปแล้ว แล้วก็มีคนใช้ skill ผล dark มาด้วย แต่มันก็ไม่ได้ทำอะไรให้เราตาย น้องบ๊อบบี้ก็เลยพิมพ์กับ เอฟ ซี ว่าจะไป restat restat เอ่อ ค่าทุกอันก่อน เพราะว่าไม่งั้นถ้ามันมั่วแล้ว restat ไม่เต็ม ซึ่งเราก็รีบไปที่เกาะเรือทันที เพราะเกาะเรือมันจะมีลุงสุ่มโบนอยู่ตรงนั้น เราก็สามารถไปแลกเพื่อ reset stat ได้ แล้วก็รีบไปทันที แถมลุงเขายังอยู่ใกล้ด้วย กระโดดมาถึงแล้ว เข้ามาในถ้ำไกลๆถ้ำนี้ ก็จะเจอลุงคนหนึ่ง ลุงเดดคิง แล้วก็มี bone อยู่สองร้อยสามสิบเอ็ด โอ้เกือบกดผิดแล้วนะเนี่ย ต้องกด stat refund เอ้ย ฟัน เอ้ย อะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็รีบใส่ให้มันเต็มเลย สองพันหนึ่งร้อย อ้าว กดไปไม่ได้ อ๋อ รู้แล้ว มันจะต้องเท่าไหร่นะ หนึ่งพัน อ่า สองพันเก้าสิบเก้า ไม่ใช่หนึ่งพันนี่วะ แล้วก็รีบอัพมัน แล้วที่เหลือแล้วก็จะเอา เอาไว้อัพดาบ เพราะเราไม่ใช่สายผลไม้ปีศาจ แล้วเอามาฟาร์มอย่างเดียว แล้วก็อัพทันที แล้วก็ตัดมาอีกที เลเวลเราก็ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสาม แล้ว และเราก็ได้เตะตีมันอย่างทันที ทันได้มันจะต้องได้สมอลเลย แล้วก็มี เอฟ ซี อีกคน เขามีเคียวด้วย โคตรเท่เลย แล้วก็ตัดมาอีกครั้งหนึ่ง เออเบื่อแล้วชุดนี้ไปหาชุดดีๆใส่ดีกว่า ไม่รู้ว่าคนใน Free Fire เขาจะใช้เงินเยอะทำไม มาเล่น Roblox ดีกว่า แค่ห้า Robux ก็ซื้อเสื้อแพงๆได้แล้ว แล้วก็เลยหาอันที่เราชอบ แต่น้องบ๊อบบี้ก็ไม่รู้จะเลือกอันไหนดี คิดไปคิดมา อู้นี่โคตรเท่เลย ซื้อดีกว่า พอมาคู่กับกางเกงนี้มันก็โคตรเข้ากันเลย ไม่ต้องไปซื้อกางเกง ประหยัด Robux ไว้ เผื่อเราจะได้ใช้ โอเค แล้วก็รีบไปใส่ทันที พอดีตัวเลยนะเนี่ย โคตรเท่ แล้วก็ อุ้ย ต้องใส่แว่นตาด้วยนี่หว่า ถ้าไม่ใส่มันจะเฟี้ยวเงาะได้ไง แล้วก็ตัดมาอีกครั้งหนึ่ง หล่อเท่ไหมทุกคน อเหล่ท่อไหม แล้วก็รีบรับ quest แล้วก็ไปตีต่อเลย และเราก็ยังเลเวลเหมือนเดิม แต่ฮาคิเราเพิ่มมาแล้วเป็นตรงแขน แล้วก็เจอ เอฟ ซี ตอนนี้ clan ยังเหลือที่ว่างอยู่นะทุกคน ใครอยากจะเข้า clan ก็พิมพ์ชื่อมาใต้คลิปเลย และใครที่กำลังจะเข้าเว็บนะทุกคน เว็บ OWL SHOP นั้น จะต้องทำเมลแดงก่อนนะทุกคน เดี๋ยวจะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปเลย แล้วก็ตัดมาอีกที เลเวลเราก็ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ แล้ว รีบฆ่ามันเร็ว แล้วมันจะต้องตาย แล้วก็จะเลเวล หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้ว แน่นอนว่าเลเวล หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จะต้องไปตีตัวข้างบน ซึ่งมันจะต้องง่ายที่สุดแน่นอน และบอสมันก็ยังมีโอกาส drop ด้วย drop อะไรนั่นเหรอ กุญแจยังไงล่ะ แล้วก็ได้อยู่กับ เอฟ ซี แล้วก็ตัดมาอีกครั้ง น้องบ๊อบบี้ก็ได้มาอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วก็กระโดดไปกระโดดมา ไม่รู้จะทำยังไงอะไรดี ก็เลยมาคุยกับคนขายเรือ แต่ลืมไปว่าเราต้องประหยัดเงินนี่หว่า จะทำยังไงดีนะ ก็มีอยู่อย่างเดียว นั่นก็คือการแปลงร่างเป็นพระแล้วก็กระโดดไป เพื่อที่จะไปเกาะแรกไงล่ะ เสียงน้องบ๊อบบี้ก็ค่อนข้างที่จะแหบนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร ทำได้เพื่อคนดู รีบกระโดดไปทันที กระโดดแล้วก็กระโดดเป็นสไปเดอร์แมน และถ้าเรา มีผลสตริงเราก็จะเป็นแบบสไปเดอร์แมนได้ด้วย โคตรเท่เลย แต่เราก็ยังไม่เป็นผลสตริง แต่ผลสตริงมันก็เท่อยู่นะทุกคน เคยไปใช้มาแล้ว โคตรดีโคตรแจ่ม แล้วก็ไปต่อเลย เราต้องรีบไป เราจะมามัวรีรอลีลาไม่ได้ กระโดดมา มาที่คาเฟ่แต่เอาโดนวาร์ปกลับมาเฉยเลย แล้วก็ดูว่าตัวเองอัดคลิปหรือยัง เพราะมันจะต้องเป็นสิ่งสำคัญ คือการมาคาเฟ่แล้วมาจีบกาแฟร้อนๆ แล้วก็โชว์เสื้ออีกครั้งหนึ่งแรงแดงนะครับนอนๆ เอ้ยไม่ใช่ พี่ๆสิ คุยกับคนที่มาจะบอกว่าคนขายดาบเกิด แต่สุดท้าย มันก็ไม่เกิด อะไรกันวะเนี่ย อุตส่าห์มาเลยนะเนี่ย แต่ถึงมันเกิดน้องบ๊อบบี้ก็มีเงินไม่พออยู่ดี หรือไปเปลี่ยนฉายาดีกว่า ไปเปลี่ยนฉายาให้ดูหล่อเหลาเลท่อ แล้วก็รีบไปเปลี่ยนทันที ก็คิดอยู่นานอยู่ว่าจะเปลี่ยนอันไหนดี อันไหนที่มันโคตรเท่เลย อืม แล้วก็หาไปหามา อยู่ดีๆก็มี เอฟ ซี เขาเข้ามาเฉยเลย แต่ The Shadow อันนี้มันโคตรเท่เลยนะ วู้ แต่ก่อนอื่นก็พิมพ์กับ เอฟ ซี ไปก่อน แล้วก็รีบใส่ทันที The Shadow ว้าว โคตรเท่ มันก็แปลว่าเงาใช่ไหมเนี่ยทุกคน หรือไม่ก็ดำ และเราก็ได้รีบไปเปลี่ยนเป็นดาบเรนโกคุ แต่เอ้ย ใส่ผิดกล่อง แล้วก็รีบไปเปลี่ยนเป็นดาบเซเบอร์ เอ้ย ดาบเรนโกคุทันที เพื่อที่เราอาจจะมาฟาร์ม mastery กัน เพราะยังไม่เคยเห็นเลย รีบเอาออกและรีบใส่มา และถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องบอมบี้กันด้วยนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน แต่ก่อนที่จะลาให้ เอฟ ซี เขาเข้า แค่แล้วก่อน แล้วก็รีบใส่ชื่อ เอฟ ซี ทันที แซด เค เอฟ สอง บี เอ รีบใส่ แต่ครั้งแรก เขายังอยู่ในมาเรียนอยู่ ก็ต้องรอเขาอะนะ ตอนนี้สมาชิกแคนเหลืออีกไม่กี่คน แล้วก็ตัดมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วให้เขาเข้าแคนได้แล้ว และเราก็ได้มาฟาร์ม mastery สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องบอบบี้กันด้วย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย